ไหนกระปุกถั่วหายไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ ไหนกล้องอะ
เขาอยู่ข้างบน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมร้อน
อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อันนี้ไม่ใช่เรไรนะคะ แอนเองค่ะ มาพบกับแอนเองก่อนช่วงแรกนะคะ พบกับแอนเองก่อนช่วงแรกค่ะ เดี๋ยวให้ไปพบกับเรไรนะคะ แอนมาเปิดไลฟ์ให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดี 463 คนค่ะ น่ารักครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่กิตติพงศ์ พี่บรรจบนะคะ สวัสดีนะคะ นี่ไม่ใช่เรไรนะคะ นี่แอนเองนะคะ แอนเองมาเปิดไลฟ์ให้ก่อนนะคะ สวัสดีพี่ซีอิ๊วค่ะ น่ารัก <laughs> สวัสดีพี่ออโต้ค่ะ สวัสดีพี่บรรจงใช่ไหมคะ เจอน้องแอนเฉย เปิดมาเจอน้องแอนเฉยเลยนะคะ น้องแอนเองนะคะ สบายดีค่ะ สบายดีพี่ชาปูชานะคะ สบายดีอยู่สปป.ลาวเนาะ สวยน่ารักจัง มาเปิดไลฟ์ให้เรไรก่อนนะคะ แอนเองมาเปิดไลฟ์ให้เรไรก่อน แอนน่ารัก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรไรกำลังคุยบีบงานอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเตรียมไลฟ์สดที่ไลฟ์สดไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ ที่ว่าแจกทองแจกโทรศัพท์อะไรนะคะ เดี๋ยวให้เรไรพูดโปรโมชั่นให้ฟัง เพราะว่าแอนจำไม่ได้ สวัสดีพี่พานุค่ะ สวัสดีคุณพ่อด้วยค่ะ สวัสดีพี่บุญเพ็งค่ะ สวัสดีพี่กิติค่ะ สวัสดีทุกคนแทนเรไรก่อนนะคะ สวัสดี 965 คนค่ะ เพราะมีแต่คนชมว่าแอนน่ารัก ก็แอนน่ารักกันเนาะ <laughs> แอนอยู่พร้อมสมุนค่ะ เป็นกำลังใจให้เรไร เดี๋ยวเราจะดูทีมงานเขาก่อนนะคะ อยู่ในขั้นตอนจัดเตรียมนะคะ ก็สถานที่ก็ไปที่โล่งแจ้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนจะตกนะคะ มีพวกพี่ๆทีมไลฟ์นะคะ สวยทุกคนเลยค่ะ สวยทุกคน สวัสดี 1,037 คนค่ะ สวัสดีค่ะ เรไรค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวตามเลไลมาที่แฟนเพจ My Phone Go Go นะคะ อย่าลืมนะ นี่กำลังจะแจกทองนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆค่ะ บอกเลยว่าได้ทองกันแน่นอนนะคะ สุ่มแจกนะคะ ทุกกล่องค่ะ แค่เพียงกดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามเลไลมานะ รอแป๊บนึงนะคะ ยังไม่ต้องออกไปนะ เดี๋ยวรอเลไลไลฟ์ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนด้วยละกันนะคะ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเลไลนะคะ เวลาเลไลทำงานนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ตามเข้ามาด้วยละกันนะคะ ที่เพจ My Phone Go Go ค่ะ
ไมโฟน
จะพูดโกโก้ตลอดเลย เพราะว่า
หิว
อยากกินโกโก้ <laughs> จะพูดโกโก้ตลอดเลย สวัสดี 1,100 ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ไหนฝนจะตกบ้างคะ วันนี้ใครอยากได้ทอง ใครอยากได้ iPhone ฟรี มาได้นะคะ เข้าตามเข้ามาที่เพจนะคะ My Phone Go Go นะคะ อย่าลืมนะ
ของพี่ใช้ยี่ห้ออะไรไหลอ่ะ
vivo
vivo V20
vivo V20
เมื่อวานที่เราดู
vivo V20 สวยมาก
สวยมาก
สวยมากซื้อค่ะอีกเครื่องหนึ่งพี่
F
ก็เมื่อวานนี้ไงที่เราบอก
F ในนี้ได้ไหมคะ vivo V20
มีอันนี้มี iPhone ค่ะ แล้วก็
มี iPhone มี Oppo
มี Oppo ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกรุ่นนะพี่
มี vivo แล้วก็ Outband ครับ
vivo ค่ะ
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ สวัสดี 1,100 กว่าผู้ชมด้วยละกันนะคะ
โอ้ยกล้องสวยมาก
วันนี้มาผิดเวลาค่ะ วันนี้ไม่ได้มา 4 ทุ่มนะคะ แต่วันนี้มา 1 ทุ่มครึ่ง เพราะว่ามาไลฟ์สดทำงานนะคะ ทุกคนค่ะ มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มา โผล่อยู่ในแฟนเพจของ อาศัยเขา <laughs> มาเล่นขายของเล่นขายของ ฝากทุกคนด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวตามเวลาเข้ามานะคะ
แค่นี้พอค่ะให้เขาคุยงานไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอแอนเองกับ กล้องเขาสวยมากเลยที่ไลฟ์สดอะ <laughs> กล้องเขาสวยมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว ดูหน้าแอนไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเขา กำลังเตรียมตัวที่จะไลฟ์กันก่อนนะคะเลไลฟ์ก็เลยให้แอนเปิดไลฟ์นี้ไว้ให้ก่อนนะคะอยากได้ทองพี่ยุทธภูมิแอนก็อยากได้ค่ะซื้อให้หน่อยค่ะ หนองคายฝนตก
ไปเอาพัดลมตัวขาวข้างบนมาหน่อย
พี่ตุ้มอยู่ไหนพี่ตุ้มมาหรือยัง สวัสดีพี่ธานินค่ะ อยากได้บ้างของเก่าหน้าจอแตกเดี๋ยวรอลุ้นเล่นเกมกันนะคะถ้าเกิดเครื่องเก่าหน้าจอแตกรอลุ้นเล่นเกมเขานะคะเขาจะได้แบบเผื่อเขามีแจกนะคะแต่ที่แน่ๆเขามีแจกทองด้วยสวัสดีน้องเอิญค่ะ
ได้
เขาเริ่มเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวเขาคงจะเต้นหน้าบ้านเราก่อน
ไม่มีลมนะ
แหมพี่ตุ้มมาแล้วทับกระดานง่วงไม่ใช่ถามว่าทับกระดานฝนตกไหมไม่ใช่ว่าทับกระดานง่วง
ไม่ จะเดิน
สวัสดีพี่วีรศักดิ์นะคะสวัสดีพี่สมบูรณ์ค่ะ
ถ่ายได้ถ่ายได้ ติดตามเยอะดิเราไม่ได้ถ่ายใน TikTok
กาญจนบุรีฝนตกจ้าที่นี่แบบฟ้าแรงนะคะแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตกหรือเปล่า แต่ว่าแอนนะหิวก่อนแอนกินก่อน เขาเริ่มแล้วอะ ปล่อยให้เขาแป๊บหนึ่ง
ไม่เอาลำทีแรกไม่เอาลำ
ฟ้าทำไมมันมืดๆอ่ะ
ได้ปะ
ทีแรกมันไม่เอาลำโพงนะ มันร้องมาฟังเพราะกว่ากันเยอะ
คนนี้แม่ค้าชามุกค่ะไม่ใช่นักร้องค่ะ วันนี้ไลฟ์ที่บ้านค่ะวันนี้เลไลนะคะเป็นเปิดเลิก
เขาบอกให้แชร์ดี แชร์สาธารณะเขารู้ว่าเขาเขียนคำว่าแชร์
เขาเรียกว่าเปิดเลิกอะไรนะ หมด
เปิด
ปลดล็อกดาวน์พอดีเลไลนะคะวันนี้ได้งาน2งานนะคะในวันเดียวกันเลยขอบคุณพี่ตุ้นนาฬิกามากๆนะคะผู้จัดการที่น่ารักนะคะ หางานนี้มาให้แบบดีมากเป็นวันเปิดเลิกที่ดีของเดือนกรกฎาคมไม่ใช่กันยายนเดือน9นะคะเปิดเลิกที่ดีของเดือน9ค่ะเลไลได้งานมา2งานเป็นอะไรที่แบบสุดปังมากค่ะ
กันยา
แล้วก็มีข่าวดีเหมือนแบบจะได้งานต่อด้วยอีกหลายงานเลย
ดูคนไลค์คนแชร์
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะเข้าไปเลยนะคะ My Phone
โกโก้
My Phone Go Go ค่ะเข้าไปเลยนะคะปักพิมพ์ให้หน่อยค่ะ
โกโก้ เอา
My Phone Go Go นะคะเดี๋ยวแอนจะปักหมุดให้เข้าไปเล่นเกมกันเลยค่ะเขาเริ่มเปิดไลฟ์กันแล้วนะคะ หนองบัวลำพูฝนกำลังตก เปิดเลิกที่ดีมากอยากกินเยอะนะหน้ากลมตอนนี้หนูหนัก58แล้วอะ อีกนิดเดียวก็เท่าพี่ตุ้มแล้ว
อะไร
2 กันยา2งานค่ะพี่ยุทธภูมิ2 กันยา2งานนะคะ เลลีไม่ใช่ค่ะนี่แอนเองค่ะ
ดูฮะ
โอ้ย2,000 กว่าผู้ชมเข้าไปค่ะเข้าไปค่ะ ดูหน้าเพจนี้คนดูเท่าไหร่ ทุกคนค่ะเข้าไปดูหน้าเพจให้แอนหน่อยหน้าเพจ My Go Go เอ้ย My Phone Go Go นะคะเข้าไปดูหน้าเพจให้หน่อยว่าคนดูเท่าไหร่พี่ตุ้ม58ถ้า57ก็ถูกหวยอ่ะ
พิมพ์ว่าแชร์แล้ว
ขออยู่ตรงนี้เข้าไปช่วยกันทำงานก่อนนะคะทุกคนเข้าไปช่วยกันทำงานก่อนค่ะอยู่ในเพจ My Phone Go Go นะคะเข้าไปค่ะ เปิดไลฟ์อยู่ค่ะกำลังเด้งเด้าอยู่เลยค่ะรีบไปเลยค่ะ
2,000
อะไร2,000
กล้องสวยมากนะ
237
ทุกคนคะเข้าไปในเพจนี้ค่ะ My Phone Go Go นะคะ My Phone Go Go
ค้างอ่ะ
ใครก็ได้ปักหมุดให้หน่อย
เปิดหน้าเพจอันนี้
พิมพ์ให้หน่อยค่ะแดนจะปักหมุดชื่อเพจให้นะคะ ใครอยากได้ทองใครอยากได้โทรศัพท์ฟรีเข้าไปหน้าเพจเลยค่ะ My Phone Go Go ค่ะ My Phone Go Go นะคะ ใครอยากได้ทองกดแชร์ค่ะนางพูดไว้ค่ะ เป็นตาเต้นแท้ เข้าไปที่หน้าเพจนี้นะคะทุกคนเข้าไปที่หน้าเพจนี้นะคะ ปักยัง โอเคปักแล้วเข้าไปที่เพจนี้เลยค่ะไปร่วมลุ้นเล่นเกมจะได้รับรางวัลเป็นทองคำนะคะ
กับโทรศัพท์
แต่แอนก็อยากออกจากไลฟ์ไปเล่นอะ เพราะว่าแอนก็อยากได้ทองด้วย <laughs> ถ้าแอนเล่นนะเขาให้แอนเปล่าวะ <laughs> สวัสดีพี่บัญชาค่ะ ไปหาพี่เลเลยค่ะทุกคนออกจากที่แอนไปหาคุณเลไลที่เพจ My Phone Go Go
เพื่อน ยุง
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะทุกคนค่ะ692คนไปร่วมเล่นเกมกันที่เพจนู้นนะคะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงอ่ะแอนก็จะหยุดไลฟ์นี้นะคะเพราะว่า ได้มาบอกพี่ทุกคนให้ไปร่วมเล่นเกมกันก่อนนะคะสวัสดีพี่สุชาติค่ะสวัสดีนะคะพี่ขอบคุณด้วยนะคะที่ส่งกระเป๋ามาให้นะคะสวยมากค่ะ
ไม่คุณ ค้าง ไม่เคยได้
สุชาติหรือว่าสุเชษฐ์
อืม
มันชัดจริงๆ
My Phone Go Go ค่ะ My Phone Go Go เข้าไปค่ะ My Phone Go Go
ค้างอ่ะ
มันชัดมาก
มันดูไม่ชัด
ทุกคนคะแอนอยากได้โทรศัพท์อ่ะ vivo V20 อ่ะ
ไม่มี
พัดเต้นให้ดูหน่อย พัดเต้นให้ดูหน่อยเร็วเร็ว อ้าวแม่ก็มาพ่อก็มาค่ะ
อยู่ในครับ
อ๋อหนูนะ มากันหมดบ้าน
ชัดมาก
ขอบปลามันสีขาวอ่ะ
ทำไมค้างอ่ะของพัดไม่ค้างอ่ะ
อ้าวตายแล้วดาวติ๊กต็อกค้าง
ลบเพื่อนหน่อยอยากเป็นเพื่อนกดติดตามแอนได้เลยนะคะทุกคนถามว่าทำไมถึงให้กดติดตามเพราะว่าบางทีแอนไปกดไลค์ให้ทุกคนไม่ได้แอนกลัวทุกคนจะน้อยใจนะคะแอนก็เลยตัดปัญหาไปเลยค่ะบางคนเราไม่ไปกดไลค์ให้ก็โพสต์น้อยเนื้อต่ำใจอย่างนี้แอนก็แบบเครียดแอนขายของทั้งวี่ทั้งวันไม่มีเวลาจริงๆค่ะบางทีโพสต์เองยังไม่ตอบเองเลยค่ะ399อะไรทุกคนโทรศัพท์399หรือเปล่าเข้าไปดูเร็ว
ดูดิมันกระตุกอ่ะ เออเราเข้ามา 400ได้ 999 400แล้ว
คน อืม
ทุกคนเขาขายโทรศัพท์399หรือเปล่าเข้าไปดูค่ะ มายโฟนโกโก นะคะเข้าไปดูค่ะ ทำไมแอนต้องพูดเร็วด้วยแอนก็งง ไม่ใช่ให้พิมพ์ มายโฟนโกโก ค่ะทุกคนคือแอนบอกว่าให้พี่ๆทุกคนอ่ะเข้าไปในเพจ มายโฟนโกโก นะคะเพื่อที่จะ ไปร่วมเล่นเกมลุ้นรับทองกันอยู่ค่ะ
เหมือนเดิม
มีสาวสวยอีก4คนนะนอกจากเลไลอ่ะ
ออกมาด้วยนะออกไปแล้ว
แอนจะกินทำไม
แล้วไปทำไมพูดทำไมไม่
โทรศัพท์สวยมาก โทรศัพท์เขากล้องคือดีมาก เด่นออกจากไลฟ์ไป F ของเขาก่อนได้ป่าวะ
อืม
เออ ขอหน่อยขอหน่อย
เยอะมาก
อืม
ยิ่งใช้เยอะมี ยิ่งได้เยอะขึ้น ฮะ
สวัสดีพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีพ่อทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อบอก
สีแดง ใช้แล้ว มัน สีชมพูสวย
ใครที่แชร์แล้วเมนที่เลไลน่ารักขึ้นมาเลย อ่ะเดี๋ยวเ
เราจะปักโชว์คนแรกเลยแล้วกัน พี่เลไลพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะพร้อมมากเลย
อ้าวพร้อมแล้วเตรียมตัวนะ ใครที่โดนปักกติกเอาประแมน
พี่แนน
ใครที่โดนปักหมุดพี่จ๋า
ไม่ดีครับในไลฟ์สดของคุณเลไล
เตรียมตัวแคปหน้าจอให้ดีนะคะ
ไลฟ์สดของทองเพจไฟโฟโลโกไม่งั้นไม่ได้ทอง
แล้วรีบแคปหน้าจอแคปหลักฐานการแชร์แล้วแจ้งชื่อที่อยู่ในช่อง
ได้ค่ะ
ทุกคนคะ
แชทนะคะ
ทุกคนคะ ทุกคนคะ มีข่าวแจ้งนะคะ พอดีพี่ทีมงานนะคะ บอกให้แอนบอกพี่ๆ FC ทุกคนนะคะว่าให้ไปรวมกันที่เพจหนูเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาจะใจดีแจกทองให้ FC เลไลด้วยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวแอนขอจบไลฟ์นี้นะคะ ไปเจอกันที่ เพจ มายโฟนโกโก นะคะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าให้ FC เลไลนะคะ เข้าไปรวมเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เขาอะจะสุ่มแจกทองด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ